สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในชั่วโมงคณิตศาสตร์นะครับ เมื่อตะกี้นักเรียนนะครับ ช่วยเข้าไปดูใน เนื้อหานะครับของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ เอ่อเนื้อหาวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เมื่อดูเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาทำแบบฝึกหัดนะครับ แบบฝึกหัด หนึ่งจุดห้า นะครับ เพื่อใช้สำหรับ เรียนควบคู่ไปกับเนื้อหาของวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เราจะมาดูกัน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องนะครับ การเรียงลำดับเศษส่วนนะครับ และจำนวนคะ นะครับ ในหัวข้อนะครับที่หนึ่งใหญ่ของแบบฝึกหัด หนึ่งจุดห้า นะครับ เขาจะบอกว่าแสดงวิธีทำเพื่อเรียงลำดับเศษส่วนจำนวนคละจากน้อยไปหามากนะครับ เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่ามีเศษหนึ่งส่วนสอง เศษห้าส่วนหก เศษสามส่วนห้า และ เศษสามส่วนสิบนะครับ หลักการของเราง่ายๆนะครับอ่าครูจะเล่าให้ฟังก่อนเนาะ หลักการของเรานะครับ จะแบ่งกลุ่มก่อนอันดับแรก กลุ่มที่มากกว่าครึ่งหนึ่งหรือมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง กลุ่มที่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งหรือน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง บางครั้งจะมีเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองด้วย อย่างเช่นข้อที่หนึ่งเรามาดูกันนะครับ อ่า ข้อที่หนึ่งเนี่ย นะครับ ส่วนมันไม่เท่ากันสักอันเลย อันตัวแรกส่วนสอง ตัวที่สองส่วนหก ตัวที่สามส่วนห้า และตัวที่สี่ส่วนสิบ ครูขอแบ่งครึ่งหน้ากระดาษ แนะนำให้นักเรียนทำแบบครูด้วยนะครับ มันจะไม่พอนะครับ อ่า เราจะมาดูกันนะครับ ครูจะมาพิจารณาให้ดูทีละตัว อาจจะเขียนเยอะหน่อย ใครอยากเขียนสั้นกว่าครูก็ได้นะครับ ขอให้ทำให้อ่านพอเข้าใจครูไม่ว่าอะไรนะครับ ครูจะเริ่มที่เศษหนึ่งส่วนสองนะครับ อ่า เศษหนึ่งส่วนสองนะครับ ปกติถ้าเราเรียนตั้งแต่ชั่วโมงแรกชั่วโมงที่สอง มันจะบอกว่าคือจำนวนครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ เศษหนึ่งส่วนสองเนี่ยคือจำนวนครึ่งหนึ่ง ถ้าเราแบ่งครึ่งหนึ่งเป็นเกณฑ์นะครับ เป็นเกณฑ์ เศษหนึ่งส่วนสองจะอยู่ตรงกลางนะครับ อ่า แต่เศษห้าส่วนหกนะครับ และ มันจะ มากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองหรือมากกว่าครึ่งหนึ่ง A บางคนบอกว่าแปลกใจนะครับ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ เออ เศษห้าส่วนหก ทำไมมันถึงมากกว่าครึ่งหนึ่งล่ะ นะครับ นักเรียนงงไหมครับ เพราะเศษห้าส่วนหกครึ่งหนึ่งของหกก็คือสามใช่ไหมครับ แต่ห้ามันเตลิดสามแล้ว แสดงว่ามันก็จะมากกว่าครึ่งหนึ่ง เช่นกันนะครับ เช่นกัน ครูมาดูต่อไปนะครับ สามส่วนห้า เอ สามส่วนห้า นักเรียนคิดว่ามันเป็นอะไรกับครึ่งหนึ่งครับ คุณครูมองว่ามันเป็นอะไรนะ เออ มันมากกว่า ครึ่งหนึ่ง เอ้าบางคนงงทำไมมากกว่าครึ่งหนึ่งล่ะก็ถ้ามีของห้าชิ้นใช่ไหมครับ ครึ่งหนึ่งของห้าครูเคยสอนแล้วก็คือสองกับอีกครึ่งหนึ่งถูกไหมครับแต่สามมันเตลิดสองกับอีกครึ่งหนึ่งแสดงว่าสามส่วนห้าจะมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับ คราวนี้ตัวสุดท้ายก็คือ นะครับ เศษสามส่วนสิบ เอ๊ะเศษสามส่วนสิบมันเป็นอะไรกับครึ่งหนึ่งนะ เราก็ต้องคิดละเศษสามส่วนสิบมันน่าจะน้อยกว่าครึ่งหนึ่งจริงไหมครับบางคนงงเอ๊ะมันน้อยกว่าได้ไงครับครูอ่ะครูจะเล่าให้ฟังนะครับ จริงๆแล้วเศษสามส่วนสิบถ้าส่วนเป็นเลขสิบครึ่งหนึ่งของสิบคือเลขห้าถูกไหมครับแต่สามมันยังไม่ถึงห้าแสดงว่าสามส่วนสิบเนี่ยมันน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาแยกนะครับอ่ะคุณครูขอเขียนผังความคิดของครูนะครับ จัดนะครับกลุ่มนะครับ นะครับ อ้าวโดยเน้น ครึ่งหนึ่งเป็นเกณฑ์อยู่ตรงกลางนะครับเอถ้าครึ่งหนึ่งอยู่ตรงกลางแสดงว่าข้างหน้าของครึ่งหนึ่งจะต้องน้อยกว่า มีน้อยกว่าครึ่งหนึ่งอยู่แค่อันเดียวก็คือสามส่วนสิบนั่นเองนะครับ แต่ ข้างหลังของครึ่งหนึ่งเนี่ยก็คือมากกว่าครึ่งหนึ่งเฮ้ยมากกว่าครึ่งหนึ่งมีห้าส่วนหกที่เราทำไว้แล้วกับสามส่วนห้าที่เราทำไว้แล้วเออแสดงว่ามากกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ย มีห้าส่วนหกกับ เท่าไหร่ครับ สามส่วน นะครับ ห้านั่นเอง เอบางคนงงเฮ้ยครูครับ แล้วเราจะเปรียบเทียบกันยังไงระหว่างสองตัวนี้ เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะครับเราเรียนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วน ใช่ไหมครับ เมื่อแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสาม เราเปรียบเทียบ เอ่อ เศษส่วนนะครับโดยใช้ตารางใช่ไหมครับใช้ตารางคูณไปเรื่อยๆจนกว่าส่วนมันจะเท่ากัน ตอนนี้คุณครูขอเขียนคำตอบก่อนเอ๊ะทำไมเขียนคำตอบได้แล้วล่ะ ในนี้เขาให้เรียงจากน้อยไปหามากใช่ไหมครับ น้อยที่สุด ก็คือน้อยกว่าครึ่งหนึ่งมีแค่อันเดียวก็คือสามส่วนสิบเศษสามส่วนสิบแสดงว่าเนี่ยมาอันดับแรกแน่นอน แล้วตัวที่อยู่ตรงกลางก็คือเศษหนึ่งส่วนสองก็คือตัวที่สอง เหลือห้าส่วนหกกับสามส่วนห้าครูจะเว้นไว้ก่อนไม่รู้อะไรมากกว่ากันนะครับครูก็ดูว่าห้าส่วนหก กับสามส่วนห้าเนี่ยอะไรจะมากกว่ากันนะเรามาดูที่ส่วนนะครับตัวดูที่ส่วนอันหนึ่งส่วนห้าอันหนึ่งส่วนหก หมายความว่ายังไงนะครับ หมายความว่าเราจะท่องแม่ห้านะครับกับแม่หกนะครับ ไปให้ได้เลขตัวหนึ่งเขาเรียกว่าตัวคูณร่วมนะครับเอเคยท่องไหม หกอะไร กับห้าอะไรเป็นเลขตัวเดียวกันใช่ เลขสามสิบไหมครับ แม่หกก็ท่องไปหาได้แม่ห้าก็ท่องไปหาได้หก ห้าได้สามสิบ ห้าคูณหกก็ได้สามสิบแสดงว่าตัวคูณร่วมก็คือส่วนเราจะเปลี่ยนเป็นเลขสามสิบได้นะครับ อพอเราจะเปลี่ยนเป็นเลขสามสิบได้ เรามาดูกันสินะครับ ว่าจะทำยังไงต่ออ่ะครูขอแบ่งครึ่งเพิ่มอีกหน่อยนะครับประหยัดกระดาษนะครับจะลบบางส่วนออกด้วยนะครับห้าส่วนหกเนี่ยครูจะเปลี่ยนเป็น ส่วนให้ได้ สามสิบครูก็จะเขียนว่าห้าส่วนหกยาวๆนะครับยาวๆฟืบนะครับอขอลบก่อนนะครับ ห้าส่วนหกยาวๆนะครับคูณกับอะไรก็ไม่รู้นะครับ ข้างล่างส่วนต้องได้เลขสามสิบ นะครับเพราะว่าตัวคูณร่วมของเราตรงนี้ก็คือส่วนสามสิบ A ก็คือหกคูณห้าข้างบนก็ต้องคูณห้าด้วยห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้าใช่ไหมครับ คราวนี้ครูจะมาเมื่อรู้ห้าส่วนหกครูก็จะมาเริ่มหาสามส่วนห้า สามส่วนห้าก็จะเท่ากับสามส่วนห้ายาวๆนะครับคูณกับอะไรครูก็ไม่รู้แต่ขอให้ข้างล่างก็คือส่วนเป็นเลขสามสิบนะครับ A ห้าคูณอะไรได้สามสิบ ห้าคูณหกใช่ไหมครับแสดงว่าข้างบนต้องคูณหกด้วย สามคูณหกได้สิบแปด พอได้แบบนี้ทำยังไงต่อเอ่ย ครูก็จะมาเปรียบเทียบแล้วเฮ้ย ห้าส่วนหกเปลี่ยนเป็นยี่สิบห้าส่วนสามสิบ สามส่วนห้าเปลี่ยนเป็นสิบแปดส่วนสามสิบข้างบนมันเป็นยังไงกับข้างล่างในสายตาครูครูก็จะบอกว่าข้างบนมันมากกว่าข้างล่างเพราะยี่สิบห้ามันมากกว่าสิบแปดเพราะส่วนเหมือนกันแล้วใช่ไหมครับแสดงว่าห้าส่วนหกต้องมากกว่าสามส่วนห้า แสดงว่าตอนที่ครูเอามาใส่ในนี้เขาเรียงจากน้อยไปหามากเรารู้แล้วสามส่วนสิบเนี่ยมันน้อยกว่าครึ่งหนึ่งมันมาอันดับหนึ่งแน่นอนเศษหนึ่งส่วนสองมันเป็นครึ่งหนึ่งมันอยู่ตรง กลางของเกณฑ์ครึ่งหนึ่ง แล้วเหลือสองตัวห้าส่วนหกกับสามส่วนสิบเอ้ยขอโทษทีนะครับห้าส่วนหกกับสาม สามส่วนห้า เรารู้แล้วห้าส่วนหกมันมากกว่าสามส่วนห้าเพราะเปรียบเทียบจากตรงนี้ แสดงว่าห้าส่วนหกต้องมาทีหลัง ก่อนหน้านั้นต้องเป็นสามส่วนห้าใช่ไหมครับ ลองมาใส่ดู อ่าคราวนี้คุณครูและรู้แล้วห้าส่วนหกมากกว่าสามส่วนห้านะ ครูก็แสดงว่าแสดงว่า นะครับ ห้าส่วนหกนะครับ ก็จะมากกว่า สามส่วนห้านะครับ อ่าเราก็จะเริ่มเรียงลำดับเลยจำได้ไหมครับตอนแรกอะไรน้อยที่สุดอะไรน้อยกว่าครึ่งหนึ่งก็คือสามส่วนสิบ ลองลงมาก็คือครึ่งหนึ่งเลยก็คือเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ แล้วเมื่อกี้เหลือสองตัวห้าส่วนหกกับสามส่วนห้าเมื่อกี้เขาบอกว่าห้าส่วนหกมากกว่าสามส่วนห้าแสดงว่าถ้าเราเรียงลำดับสามส่วนห้าต้องมาก่อน แล้วห้าส่วนหกต้องตามมาทีหลังถูกไหมครับ อ่าข้อนี้เราก็เอามาเติม คำตอบของเรานะครับเป็นอันเสร็จแล้วนะครับ เอาลองไปข้อถัดไปนะครับข้อถัดไป ข้อนี้นะครับ แนวคิดคล้ายกันนะครับแนวคิดคล้ายกันนะครับ ไปเรื่อยๆคุณครูขอเป็นข้อนี้นะครับ
อ่า สวัสดีครับเรากลับมาดูในข้อที่สามนะครับข้อที่สามของเราเป็นข้อที่ในสายตาครูก็ยากระดับหนึ่งนะครับเนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากมีทั้งแบบนี้เขาเรียกว่าจำนวนคละ แบบนี้เรียกว่าเศษเกินเพราะยี่สิบเก้าส่วนสิบสอง ยี่สิบเก้ามากกว่าสิบสองข้างบนมากกว่าข้างล่างเรียกว่าเศษเกินอันนี้ก็เรียกว่าเศษเกิน อันนี้เรียกว่าจำนวนคละส่วนอันนี้เรียกว่าเศษเกินซึ่งซึ่งนักเรียนต้องจำให้ได้นะครับ เราจะพยายามนะครับทำให้ ในนี้มันมีทั้งจำนวนคละและเศษเกินนะครับข้อนี้เราจะพยายามทำให้ เศษเกินทุกตัวเป็นจำนวนคละนะครับเพื่อที่จะง่ายต่อการ พิจารณานะครับ อ้าวเรามาช่วยคุณครูดูหน่อยนะครับโอ้ข้อนี้อาจจะแปลกนิดนึงนะครับคุณครูขอพาแบ่งกลุ่มนะครับเรามาดูกันนะครับคุณครูจะเริ่มแรกคุณครูจะเปลี่ยน นะครับเปลี่ยน นะครับ เศษเกินเป็นจำนวนคละแต่ที่วงกลมไว้อันแรกเอ้ยสองอันนี้เป็นจำนวนคละอยู่แล้วไม่ต้องเปลี่ยนแต่ไอ้วงกลมที่สามอันหลังสามอันนี้เป็นเศษเกินครูจะเปลี่ยนเศษเกินสามตัวนี้นะครับ เออนะครับ ให้เป็นจำนวนคละทั้งหมดอ่ะครูจะขีดไว้รอเลยนะครับไอ้สามตัวเนี้ยนะเออมันเป็นเศษเกินนะครับเศษเกิน เราจะเปลี่ยนให้มันเป็นจำนวนคละอ่ะครูขอลบแป๊บนึงนะครับ เรามาเริ่มเลยนะครับ อ่าวิธีนะครับครูจะขอลบไอ้จำนวนคละก่อน ที่มีอยู่แล้วนะครับ วิธีของเราอ่าคราวนี้ตั้งใจดูนะครับอ่าบางคนแปลกใจทำไมได้สองเศษ อะไรครับ ห้าส่วนสิบสองอ่ะครูจะขอหยุดแป๊บนึงนะ ที่ได้สองเศษห้าส่วนสิบสองเนี่ยนักเรียนต้องดูก่อนยี่สิบเก้าส่วนสิบสอง สิบสองคือตัวหารสิบสองอะไรใกล้ยี่สิบเก้าที่สุดสิบสอง สองเป็นยี่สิบสี่ แต่ยี่สิบสี่ยังไม่ถึงยี่สิบเก้า ก็เหลือเศษห้านะครับ ส่วนด้วยตัวเดิมก็คือส่วนด้วยสิบสองนะครับ เช่นกันนะครับ เราก็จะมาดูว่าเอ๊ะแปดส่วนหกเนี่ยนะครับแปดส่วนหกเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นหนึ่งเศษสองส่วนหกได้ยังไงอ่ะครูขอช้าหน่อยนะ แปดส่วนหกเนี่ยหกเป็นตัวหารหกอะไรใกล้แปด ครูก็บอกว่าหก หนึ่งเป็นหก เหลือหกบวกอีกเท่าไหร่ถึงจะได้แปดก็คือสองก็คือเหลืออีกสองนะครับเศษสองส่วนด้วยหก และตัวสุดท้ายนะครับก็คือสิบเศษ เศษสิบส่วนสามเปลี่ยนเป็นสามเศษหนึ่งส่วนสามได้ยังไงอ่ะมาดูนะครับอ่ะผมขอช้าหน่อยนะ เราก็ถามว่าสามเป็นตัวหารสามอะไรใกล้สิบ สาม สามเป็นเก้า เก้าเหลืออีกเท่าไหร่ถึงจะใกล้สิบก็เหลืออีกหนึ่งก็คือเศษหนึ่งส่วนด้วยสามตัวเดิมนะครับ อ่าข้อนี้อาจจะวุ่นวายนิดนึงตั้งใจหน่อยนะครับ อ่าคราวนี้ทำยังไงต่อครูขอแบ่งครึ่งนะครับครูขอแบ่งครึ่งแป๊บนึง กระดานไม่น่าจะพอนะครับ เพราะว่าพิจารณาเยอะมากข้อนี้นะครับ ครูจะเปลี่ยนสีเพื่อที่จะให้ง่ายขึ้นอาจจะดู งงๆสามเศษ หนึ่งเศษสามส่วนสี่มันตัวเดิมนะครับแต่ว่าคราวนี้ครูมาใส่สองเศษห้าส่วนสิบสองเนี่ยมันมาจากยี่สิบเก้าส่วนสิบสองนะครับ แปด ส่วนหกเศษแปดส่วนหกเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นหนึ่งเศษสองส่วนหกได้นะครับ สองเศษสามส่วนแปดเนี่ยตัวเดิมเลยนะครับ แล้วก็ ไอตัวสุดท้าย สิบส่วนสามมันเปลี่ยนเป็นสามเศษหนึ่งส่วนสาม นักเรียนลองสังเกตดูดีๆนะครับอันนี้คือจำนวนคละทั้งหมดเราจะพิจารณาแต่ข้างหน้าก่อนในนี้มีทั้งข้างหน้าเป็นเลขหนึ่ง ข้างหน้าเป็นเลขสองและข้างหน้าเป็นเลขสามนะครับเอในนี้ถ้าข้างหน้าเป็นเลขอะไรมากที่สุดอันนั้นก็จะมากที่สุดไปในตัวนะครับคุณครูถามหน่อยครับในนี้อะไรมากสุดครับน่าจะเป็นเลข จำนวนเต็มก็คือสามมากที่สุดแสดงว่าไอเนี่ย นะครับ ไอเนี่ยน่าจะมากที่สุดเลยจริงไหมครับ จริงๆไอเนี่ยเอาไปเขียนเป็นตัวสุดท้ายได้เลยเพราะมันมากที่สุด นะครับ เรามาดูต่อนะครับเรามาดูต่อ เอแต่ไอพวกเนี้ยเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าอะไรเป็นลำดับที่เท่าไหร่รู้แต่ไอเนี้ยมากที่สุดคือลำดับสุดท้ายครูก็เลยมาจัดกลุ่มนะครับกลุ่มใหม่ โดยที่แบ่งเป็นวงเล็บและ ก็คือกลุ่มที่มีเลขหนึ่งนำหน้าก็คือหนึ่งเศษสามส่วนสี่กับหนึ่งเศษสองส่วนหกอันเนี้ย คือกลุ่มที่ เลือกกันระหว่างใครจะน้อยที่สุดนะครับ กับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็คือกลุ่มที่มีเลขสองนำหน้าก็คือสองเศษห้าส่วนสิบสองนะครับ กับสอง เศษสามส่วนแปด นะครับกับสองเศษสามส่วนแปด เอนักเรียนลองสังเกตดูสิในนี้ หยุดก่อนนะครับ ในเนี้ยถ้าคุณครูบอกนักเรียนว่านะครับ เฮ้ย ไอ้สองตัวเนี้ยถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งน้อยที่สุดแสดงว่าตัวที่มากกว่าตัวน้อยที่สุดก็คือไอ้ตัว น้อยที่สุดจะเป็นอันดับหนึ่ง ตัวที่มากกว่านั้นอีกหน่อยหนึ่งจะเป็นอันดับสองในตัวเลยนะครับ ส่วนไอ้สองตัวเนี้ย มันน่าจะเป็นอันดับสามกับอันดับสี่ เพราะอันดับที่ห้าก็คือมากที่สุดคือตัวนี้ไปแล้วนะครับ เราจะมาเริ่มต่อนะ อ่าครูจะเปรียบเทียบหนึ่งเศษสามส่วนสี่นะครับ กับหนึ่ง เศษสองส่วนหก อ่า อันดับแรกครูจะพยายามเปรียบเทียบ ก่อนว่าเอ้ยจำนวนเต็มเท่ากันเฮ้ยแสดงว่าเศษส่วนเนี่ย นะครับหมายถึงว่าสามส่วนสี่กับสองส่วนหกจะเป็นตัวตัดสินว่าก้อนทั้งก้อนเนี่ยก็คือหนึ่งเศษสามส่วนสี่กับหนึ่งเศษสองส่วนหกอะไรมากกว่ากัน ครูก็เลยมาดูสามส่วนสี่นะครับ มันเป็นอะไรกับเศษหนึ่งส่วนสองก็คือมันมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองถ้าใครตามไม่ทันช่วยดูหน่อยนะครับ สามส่วนสี่ครึ่งหนึ่งของสี่น่าจะเป็นเลขสองใช่ไหมครับแต่ที่ได้มาเป็นเลขสาม สามมันมากกว่าสองแสดงว่าสามส่วนสี่จะมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองไปด้วยนะครับ เช่นกันนะครับ สองส่วนหกเอ้าเอามาจากไหนเนี่ยสองส่วนหกก็เอามาจากตรงนี้แหละครับ เพราะเราพิจารณาตัวหลังตัวหน้าเหมือนกันมันน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสองทำไมล่ะอ๋อก็สองส่วนหกเนี่ยจริงๆส่วนด้วยหกเนี่ยครึ่งหนึ่งมันต้องเป็นเลขสามใช่ไหมครับแต่มันมีเป็นเลขสองแสดงว่าสองมันยังไม่ถึงสามแสดงว่าหนึ่งส่วน สองส่วนหกเนี่ยมันจะน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับ อ่าผมก็จะได้ว่าแสดงว่า นะครับ คราวนี้แสดงว่านะหนึ่งเศษสามส่วนสี่ก็คือเอามาทั้งหมดเลยนะคราวนี้เพราะเมื่อกี้ครึ่งหนึ่งเหมือนกันหนึ่งเศษสามส่วนสี่ มากกว่าหนึ่ง เศษ สองส่วนหก อ่าทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะดูนะไอหนึ่งเนี่ยเหมือนกันใช่ไหมครับสามส่วนสี่มากกว่าครึ่งหนึ่งก็คือมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง สองส่วนหกน้อยกว่าครึ่งหนึ่งอ๋อแสดงว่าสามส่วนสี่มันมากกว่าสองส่วนหกแสดงว่าหนึ่งเศษสามส่วนสี่ก็จะมากกว่าหนึ่งเศษสองส่วนหกไปในตัวเลยนะครับ อ่ะเรามาดูต่อเรามาดูต่อ นะครับ คราวนี้เรามาเปรียบเทียบสองเศษห้าส่วนสิบสองก็คืออันดับสามกับอันดับสี่นะครับกับสองเศษสามส่วนแปดโอ้อันนี้ครูพาคิดแบบ พิจารณาสองแบบเลยนะครับ เรามาดูกันว่าเป็นยังไงคำว่าพิจารณาสองแบบอันดับแรกเราต้องรู้ก่อนว่าจำนวนเต็มนะครับสองเหมือนกัน แสดงว่าเราจะเปรียบเทียบอะไรมากกว่ากันก็คืออยู่ที่เศษส่วนแล้วนะครับ ครูก็บอกว่าอ๋อดูที่ห้าส่วนสิบสอง กับนะครับ สามส่วนแปด ห้าส่วนสิบสอง มันเป็นอะไรกับครึ่งหนึ่งครูก็จะบอกว่ามันน่าจะอะไรครับ มันน่าจะ น้อยกว่าครึ่งหนึ่งเอเพื่อนมองทำไมน้อยกว่าครึ่งหนึ่งล่ะ ก็ปกติถ้าส่วนเป็นสิบสองครึ่งหนึ่งก็ต้องเป็นเลขหกแต่ห้ายังไม่ถึงหกงงไหมครับแสดงว่าห้าส่วนสิบสองก็จะน้อยกว่าครึ่งหนึ่ง เช่นกันสามส่วนแปดมันเป็นอะไรกับครึ่งหนึ่ง นะครับเอปกติถ้าให้เลขแปดครึ่งหนึ่งของแปดคือสี่แต่สามมันยังไม่ถึงสี่แสดงว่าสามส่วนแปดจะต้องน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสองคราวนี้ปัญหามาแล้วจะทำได้ทำยังไง
ดีอ่าเราก็มาทำแบบเดิมในแบบที่ หนึ่งจุดสาม นะครับก็คือการ เปรียบเทียบเศษส่วนโดยทำให้ส่วนมันเท่ากันก็คือห้าส่วนสิบสอง กับ สามส่วนแปดนะครับเอ๊ะทำยังไงดีนะ ท่องแม่สิบสองกับแม่แปดไปเรื่อยๆยังไงดีนะให้มันเป็นเลขตัวเดียวกัน เคยท่องไหมครับเอสิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่กับแปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหกเนี่ยท่องไปเรื่อยๆตัวที่เหมือนกันตัวแรกน่าจะเป็นเลขยี่สิบสี่ใช่ไหมครับ เพราะว่า สิบสอง สองเป็นยี่สิบสี่ แปด สามก็เป็นยี่สิบสี่แสดงว่าตัวคูณร่วมน่าจะเป็นเลขยี่สิบสี่ พอเรารู้ว่าแล้วว่าตัวคูณร่วมเป็นเลขยี่สิบสี่เราจะทำข้างล่างให้เป็นเลขยี่สิบสี่ทั้งคู่โดยครูจะเขียนว่าห้าส่วนสิบสองนะเท่ากับนะครับ ขีดยาวๆ ห้าส่วนสิบสองคูณกับอะไรก็ตามขอให้ข้างล่างเป็นเลขยี่สิบสี่ อ่าเรามาดูซิใช่สองไหมอ่าครูเขียนไว้ก่อนขอโทษทีนะครับสิบสอง สองเป็นยี่สิบสี่จริงๆด้วยแสดงว่าห้าก็ต้องคูณสอง ห้าคูณสองได้สิบอ่ะครูขอแบ่งนะครับกระดานไม่พอ ตาเราอีกอันนึงสามส่วนแปด นะครับเท่ากับนะครับเอเท่ากับสามส่วนแปดคูณอะไรดีนะ ส่วนก็คือข้างล่างถึงได้ยี่สิบสี่ ใช่แปดคูณสามไหมครับถึงจะได้ยี่สิบสี่แสดงว่าข้างบนต้องคูณสามด้วยสามคูณสามก็จะเป็นเก้า คราวนี้ เราพิจารณาสิ ห้าส่วนสิบสองได้สิบส่วนยี่สิบสี่ สามส่วนแปดได้เก้าส่วนยี่สิบสี่เฮ้ยส่วนเท่ากันแล้ว แสดงว่าไอ้สิบส่วนยี่สิบสี่น่าจะมากกว่าเก้าส่วนยี่สิบสี่แต่สิบส่วนยี่สิบสี่มาจากห้าส่วนสิบสอง แสดงว่าห้าส่วนสิบสองจะต้องมากกว่านะครับ สามส่วนแปด ห้าส่วนสิบสองมากกว่าสามส่วนแปด แต่จริงๆเลขของมันไม่ใช่ห้าส่วนสิบสองกับสามส่วนแปดนะจริงๆมันมาจากสองใช่ไหมครับเศษห้าส่วนสิบสอง กับ นะครับ สองเศษสามส่วนแปดครูก็เลยจะบอกว่าสองเศษห้าส่วนสิบสองนะมันมากกว่าสองเศษสามส่วนแปดเอาบางคนงงๆเพราะอะไรล่ะข้างหน้าเหมือนกันไงแต่เมื่อกี้เราเพิ่งหามาว่าห้าส่วนสิบสองมันมากกว่าสามส่วนแปดแสดงว่าสองส่วนสิบสองก็จะมากกว่า สอง เศษสามส่วนแปดนะครับ แสดงว่าตอนนี้เราได้อันดับสามกับอันดับสี่แล้ว อะไรน่าจะเป็นอันดับสามก็คือไอ้ตัวนี้มันน้อยกว่าน่าจะเป็นอันดับสามอันนี้น่าจะเป็นอันดับสี่ แสดงว่าเราจะต้องมาเริ่มเลยเรียงลำดับโอ้การเรียงลำดับเรื่องยากเลยในสายตาครูนะครับเราก็จะมาดูกันในนี้อะไรน้อยสุดนะอะไรน้อยสุดนะ อ่าคุณจะพิจารณาโดยวงนะครับอ่านี้ไอ้สองตัวนี้อะไรน้อยกว่ากันเมื่อกี้เราเพิ่งบอกมา หนึ่งเศษสามส่วนสี่มากกว่าหนึ่งเศษสองส่วนหกแสดงว่าหนึ่งเศษสองส่วนหกต้องน้อยกว่า น่าจะมาเป็นอันดับหนึ่ง นะครับ แล้วก็อันดับสองน่าจะเป็นหนึ่งเศษสามส่วนสี่ นะครับ
คราวนี้เรามาดูอันดับสามกับอันดับสี่เมื่อกี้สองเศษห้าส่วนสิบสองกับสองเศษสามส่วนแปด อะไรมันมาเป็นอะไรน้อยกว่ากันต้องมาก่อน ในนี้เรารู้ว่าสองเศษห้าส่วนสิบสองมากกว่าสองเศษสามส่วนแปดแสดงว่าไอเนี่ยน้อยกว่า ใช่ไหมครับก็ต้องเอามาก่อนก็คืออันดับสาม เดี๋ยวรอดูนะครับ โอเคเราก็จะมาพิจารณาเนาะสองตัวนี้อะไรน้อยกว่ากันเอามาก่อนก็คือสองเศษสามส่วนแปด แล้วต่อมาก็จะเป็นสองเศษห้าส่วนสิบสอง เอคุณครูครับ แต่แต่นักเรียนต้องอย่าลืมนะครับอย่าลืมไอ้ตัวนี้เด็ดขาด ไอ้ตัวเนี้ยเราเพิ่งไปบอกว่ามันมากที่สุดจำได้ไหมครับมันมากที่สุด เพราะมันต้องอยู่ท้ายสุดนั่นเองนะครับอ่า วันนี้คุณครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้อ่ะสวัสดีครับ